เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะลอง นอนโฮสเทลดู
พรุ่งนี้คืนละไม่เกินร้อยเก้าสิบบาทนะ
เราเดินเข้ามาซอยที่แบบ มันแยกเข้ามานะคะ เพราะว่ามันจะแบบเงียบๆหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางร้านค้า แต่ว่าจะเป็นที่พักของคนที่เขา ที่เขาอยู่กันจริงอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบบ้านดิน บ้านดินแล้วก็สร้างบนหน้าผา คือช่วงนี้เป็นช่วงที่วันหยุดยาววันชาติจีนก็นักท่องเที่ยวจีนจะเยอะหน่อย
พี่แม่ลอง search ดิ โฮสเทลเมืองเก่า
คือเขาจะเขียนมาใน WeChat หรืออะไรไม่รู้ว่ามันจะมีคำแปลว่าคำแปลเป็นภาษาไทยว่า ตอนนี้เรามีเหลืออยู่สองห้อง ห้องเตียงขนาดใหญ่ ห้องหนึ่งมากกว่าหนึ่งพันบาท อ๋อ นี่ไง เออ นี่ไง เย้เย้เย้
อะไรเหรอพี่
มันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาท เขาเขาเข้าไปใน ใน
บาทหรือหยวน
หยวนเหรอ หยวน หยวน
ไหนไหน
ไขว้อะไขว้
หยวนหยวนหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าหยวนเขามีแบบไหน ไหนเขามีมีอันนี้เหรอ
ไม่ไม่บาท ไม่ใช่บาท
ไม่ใช่บาทหยวนอ๋อห้องเขาใหญ่ว่ะ อ๋อรวมนี้
โอ
้
แล้วว่าเขาเหลือแบบหนึ่งพันหนึ่งร้อยหยวนก็ประมาณห้าพัน ร้อยบาท ฉันคิดว่ามันใหญ่มากใช่
เออ
ให้ไปดูป่ะไปจอก็ได้ไปดูก็ได้
ไปดูพี่แหม่มไปดู จ๋อจ๋อ
จอจอ Let's go.
พี่แหม่มไม่ไปดูเลย
อ๋อ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
เป็นเตียง
ที่มันของมันห้าพันหรอมันบอกราคาผิดปะวะ
ถูกก็ได้ในแอปมันเขียนห้าพันแล้วเป็นอาจจะเป็น antique อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เออ
ใช่
โอเค
คือห้องสวยไงแต่แบบมันเล็กๆอะเงียบๆอะใช่
พี่แหม่ม Hello do you have room for tonight?
หมิงจื้อคือ
โยโย
โย
โยไหม
嗯，对，哦，没房，没
โย ไม่โย
没有没有没有，他们问你有房没有？哦，有两个大床是吧？
Up now, I don't know what to do. I ain't over you. I ain't over. I ain't over. No matter what I do, I ain't over you.
เหมือนวัดอ่ะ
มาถึงที่พักแล้ว อันนี้จองมาจาก trip dot com นะคะ เพราะว่าจะเอาแบบเป็นพวกโฮมสเตย์ แต่พนักงานไม่อยู่นะคะ
ที่แผ่นตรงระเบียงก็นั่งได้นะดูดิ
ดูสถานที่มีเต็นท์ที่วางนั่งแล้วก็ บนโต๊ะเขามีถั่ววางไว้ด้วยนะเผื่อใครอยากกิน มันแบบ cozy cozy มาก ตอนนี้ก็คือว่าเราเช็คอินไม่ได้เพราะว่า ใช้แบบ translate คุยกันนะเขาบอกว่า เอ่อที่เนี่ยมีกฎ ว่าให้ไม่ให้ชาวต่างชาติพัก แต่ทีนี้เราจองมาผ่าน trip dot com แล้วนะคะ ก็เลยดูว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ได้ คือใน trip dot com ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามชาวต่างชาติพัก แต่มันจองมาแล้ว รถคันของเรามาแล้วค่ะ อันนี้เราเรียกจากติตี้เราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน ที่นอนเพราะว่าที่เมื่อกี้เนี้ยเขาไม่ให้เรานอน ซึ่งจริงๆมันมันห่างจากที่นี่ก็ประมาณก็ ไม่เกินสามโล แต่ว่ากระเป๋าหนักเดินไปไม่ได้ แล้วก็ค่ารถเรียกมาแค่
เราได้แต่รถดีๆตีตี้นี้ได้แต่รถดีๆเนาะ
แค่สิบ สิบหยวนเอง
Ain't over you. Ain't over you. No matter what I do, I ain't over you.
ห้องพักใน Kashgar คืนวันที่สาม เรามานอนที่ เอ่อ Ripple Hotel เหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ เป็นอีก chain หนึ่ง จะอยู่ใกล้ๆกับเมืองเก่า ก็คือเข้ามาในเมือง
Ain't over you. Ain't over you. Ain't over you. No matter what I do, I ain't over you.